KPI 16 ข้อนะคะในการทำ Passport to Success นะคะ ในกิจกรรม DiamondClub ของเรานะคะ ก็วันนี้ พี่แอ๋วนะคะจะมาอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือนะคะ ใช้สินค้า 1 ชนิด 0.5 คะแนน สูงสุด 1 คะแนนต่อวันก็คือ สมมติว่าเราใช้สินค้า 3 ชิ้น 4 ชิ้นอ่ะเราก็ได้ สูงสุดแค่ 1 คะแนนต่อวันนะคะ ข้อนี้ทุกคนจะได้เท่ากันค่ะ ซึ่งวิธีการถ่ายรูปก็คือถ่ายรูปตัวเองตอนที่ใช้จริงๆนะคะ มีหน้าตัวเองด้วยนะคะ ไม่ได้ถ่ายแค่รูปสินค้านะคะ ข้อที่ 2 ก็คือทาบทามแลกเบอร์นะคะ 0.5 คะแนน สูงสุด 2 คะแนนต่อวันนะคะ ก็คือสูงสุด 4 คน ต่อวันนั่นเองนะคะ คุยกันใน LINE Facebook ให้ดูให้อ่านแล้ว เข้าใจว่าชวนมาเพื่อร่วมธุรกิจกับเรานะคะ ให้ได้เบอร์มานะคะ เป็นการทาบทามแลกเบอร์เพื่อให้ได้เบอร์มานะคะ ไม่ว่าเราจะเหมือนเราคุยเขาแล้วจะได้เบอร์หรือไม่ได้เบอร์ก็นับให้นะคะ ข้อนี้นะคะ ข้อที่ 3 คือการโทรเชิญนัดหมายนะคะ ได้ 1 คะแนนต่อคน ข้อนี้ไม่จำกัด คะแนนต่อวันนะคะ เราจะสปอนเซอร์หรือว่าจะไปโทรเชิญนัดหมายกี่คนก็ได้นะคะ ก็ถือว่านับคะแนนให้นะคะ โดย เขาจะรับนัดหรือไม่รับนัดก็ได้นะคะ ก็ให้แคปหน้าจอนะคะ ที่คุยกันนะคะ ก็อย่างน้อยๆนะคะ อย่างขั้นต่ำก็คือ 3 นาทีนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอวันที่นัดส่งมาใน กลุ่ม LINE ด้วยนะคะ ข้อที่ 4 ก็คือการแชร์ลิงก์นะคะ 1 คะแนนต่อคนต่อวันนะคะ ไม่จำกัดคะแนนต่อวันเหมือนกันนะคะ ข้อนี้ จะแชร์ จะเปิดหน้า iShare ก็ได้หรือสินค้าก็ได้นะคะ ให้นับคะแนนให้เฉพาะที่เป็น G1 ตัวเราเท่านั้นนะคะ แค่ จุดประสงค์คือแค่ให้ออกไปทำนะคะ เขาจะไม่สมัคร ก็นับคะแนนให้เหมือนกันนะคะ ข้อนี้นะคะ ต้องการให้คนที่มีความ ต้องการให้เรามีความกล้าในการสปอนเซอร์นะคะ การเปิด iShare การมีหน้า iShare นะคะ แล้วก็มีการคุยหรือการมีคุยเรื่องสินค้านะคะ ใน Facebook หรือว่าใน LINE ที่เราทักแชทคุยกันนะคะ ก็ แชร์ช่วย การที่ไปช่วย downline sharing นะคะ แล้วก็ถึงเขาจะไม่สมัครนะคะ ก็ได้คะแนนนะคะ ข้อ 5 นะคะ ก็คือพาคนใหม่เข้าประชุม อันนี้นับเฉพาะ G1 หรือว่ารูปตรงของตัวเองเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็น 1 คะแนนต่อคนต่อวัน ไม่ว่าจะชวนเข้า ฟังก์ชันของบริษัทนะคะ Restart บริษัท Get Start ทีม หรือไม่ก็ อย่างเช่น คอร์สออนไลน์ต่างๆที่บริษัทเปิดนะคะ ก็ 1 คนต่อ 1 คะแนนนะคะ ข้อนี้นะคะ ไม่จำกัดคะแนนต่อวันเหมือนกันนะคะ ข้อ 6 นะคะ แนะนำ downline ก็คือมีการส่ง ลิงก์การเรียนรู้ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ให้ SLA 3 4 5 6 ให้นะคะ จะนับ 2 คะแนนต่อคนโดยที่ไม่จำกัดจำนวนคนด้วยนะคะ upline ห้ามส่ง ข้อมูลให้ downline ที่ซ้ำกันนะคะ อย่างเช่น ตัวพี่นะคะ มี upline 2 คน ก็ ส่งลิงก์มาให้พี่เรียนรู้ นะคะ พี่ก็จะนับ คะแนนที่นับให้ก็คือจะนับให้ upline คนแรกที่ ส่งลิงก์ให้นะคะ การส่งลิงก์ให้ก็ต้องมีการ after ด้วยนะคะ มีการสรุปนะคะสำหรับใครที่ มีการเขียนสรุปส่งนะคะ ถ้าใครเขียนไม่ได้ก็คือให้อัดคลิปนะคะสั้นๆประมาณ 5 นาทีเป็นการสรุปนะคะ ว่าเรียนรู้ระบบหรือว่าตามลิงก์ที่ส่งให้ได้ข้อมูลอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็คือให้สรุปคร่าวๆนะคะ มีความเข้าใจตรงไหนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือ ก็ต้องมีการสรุปคะแนนนะคะสรุป ที่ ฟังในสิ่งที่เรียนรู้นะคะ ก็คือส่งลิงก์ให้ downline ด้วย แล้วก็ให้ downline สรุปส่งเราด้วยนะคะ แล้วก็ข้อ 7 ก็คือ downline G1 นะคะ G1 ของเรานะคะ สมัครถ้าเป็นซุปก็ 0.2 คะแนน ถ้าเป็น X ก็ได้ 2 คะแนน แล้วก็จะมี คะแนนบวกเพิ่มให้ต่างหากด้วยนะคะ สมัครแล้ว จากคนเก่าที่สมัครแล้วยังไม่มีคะแนน แล้วมา top up เป็นซุปเป็น X ก็นับให้นะคะ ข้อนี้นะคะ ข้อ 8 นะคะ มียอดส่วนตัว 250 PV นับให้ 1 คะแนนนะคะ ถ้าวันไหนที่เพิ่ม 750 ก็เพิ่มให้อีก 4 คะแนนนะคะ ก็สูงสุดข้อนี้ เท่ากับว่าได้รับ 5 คะแนนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลภาษากัมพูชานะคะ แปลภาษากัมพูชาไว้แต่ไม่แน่ใจว่า จะถูกต้องทั้งหมดหรือเปล่านะคะ ก็ ให้พี่น้องกัมพูชาไปดูรายละเอียดอีกทีนะคะ นะคะ อันนี้ข้อ 1 ถึงข้อ 8 นะคะ เป็นการรายละเอียดทำ KPI นะคะ ต่อไปข้อ 9 นะคะ ข้อ 9 ข้อ 9 ฟังลิงก์ที่ส่งให้สรุปลงกลุ่มใหญ่นะคะ ให้ 1 คะแนนต่อวันนะคะ ก็คือข้อมูลทุกอย่างที่เราทำ KPI ให้ส่งลิงก์ลงกลุ่มใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งลิงก์ในกลุ่มย่อย ส่งรายละเอียดการทำ KPI ในกลุ่มใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งในกลุ่มย่อยของเราด้วยนะคะ ข้อที่ 10 ก็คือฟังลิงก์ที่ส่งให้แล้วก็สรุป ลงกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยด้วยนะคะ ก็ 1 คะแนนต่อวัน ก็คือข้อ 9 ข้อ 10 จะมีคลิปให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปในกลุ่มให้แล้วก็ฟังข้อมูลแล้วก็สรุปออกมานะคะ แล้วก็ข้อ 11 นะคะ ตัวเราเข้าประชุมของบริษัทนะคะ หรือของทีมก็จะได้ 2 คะแนน เช่น House Meeting Online Offline Get Start Team Product งานพวกนี้นะคะ หรือก็ Facebook เข้าร่วมใน วิธี ที่เข้าร่วมนะคะ ใน Facebook เช่น ฟังก์ชันต่างๆของบริษัทไม่ว่าจะเป็นเกษตร Transform หรือว่า President Talk นะคะ ก็ให้เราคอมเมนต์ในช่วงต้นแล้วก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ในช่วงกลาง นะคะ แล้วก็แคปหน้าจอ แล้วก็ตอนปลายเรื่องตอนใกล้จบนะคะ ก็ให้เราคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แคปหน้าจอมานะคะ ก็จะนับคะแนนให้นะคะ ตัวนี้นะคะ ข้อที่ 12 นะคะ โทรหา up นะคะ ได้ 0.5 คะแนนต่อวัน ถึงแม้เราจะ ตรงนี้ก็คือขั้นต่ำ 3-5 นาทีนะคะ ข้อ 2 นะคะ แล้วถ้าเราโทรหา up 2 คนนะคะ หา upline 2 คน เราก็จะได้แค่ 0.5 คะแนนต่อวันนะคะ ตอนนี้ สูงสุดอยู่ที่ 0.5 คะแนนต่อวันนะคะ ข้อที่ 13 ก็คือโทรหา downline 0.5 คะแนนต่อคน สูงสุด 2 คะแนนนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราโทรหา downline ได้สูงสุด ไม่ว่าเราจะโทรหา 5 คนนะคะ เขาก็จะเก็บคะแนนให้แค่ 4 คนต่อวันนะคะ ก็สูงสุด ที่ 4 คนต่อวันค่ะ คุยกับ downline 4 คน คนละขั้นต่ำ 3 นาทีนะคะ เหมือนที่โทรหา upline นะคะ ขั้นต่ำก็ต้อง 3 นาทีนะคะ ข้อ 14 ช่วย downline G1 Sharing ติดตามผล 1 คะแนนต่อคนนะคะ เป็นการทำงาน 2 ต่อ 1 กับ downline นะคะ ก็ตรงนี้ก็คือนับ G1 เท่านั้นนะคะ ช่วย G1 ติดตามผลการใช้สินค้านะคะ ก็ได้คะแนนนะคะ อย่างเขาใช้สินค้าเป็นยังไง หรือว่าใช้สินค้าไปแล้วมีปัญหาอะไรอะไรเงี้ย เราก็ให้คำแนะนำและการติดตามเนี่ยค่ะ ก็นับคะแนนให้นะคะ ข้อนี้ แล้วก็ ข้อ 14 ก็ไม่จำกัดเหมือนกันค่ะ ข้อ 15 ติดตามวิเคราะห์พาสปอร์ตของ downline สูงสุด 2 คะแนนนะก็คือ 4 คนต่อวันนั่นเองนะคะ ข้อ 16 downline สอนงาน downline 1 คะแนนต่อคนนะคะ สูงสุด 5 คะแนนหรือ 5 คนต่อวันนะคะสมมติว่ามี downline 10 คนนะคะ เราก็จะได้คะแนน 5 คะแนนนะคะ เหมือนว่าจัดกลุ่มแล้วก็สอนจัด House Meeting แล้วมี downline 10 คนแล้วเราเป็นคนสอนงานเนี่ย เราก็ได้ 5 คะแนน หรือไม่ถ้ามี upline 2 คนนะคะ ในการจัด House น่ะก็จะแบ่งว่า downline คนนี้เป็นของ upline คนนี้ 5 คน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นของ upline อีกคนหนึ่งประมาณนี้ค่ะ ก็คือชื่อห้ามซ้ำกันนะคะ ในการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะสำหรับหัวหน้ากลุ่มนะคะที่แบ่งกันรับผิดชอบแต่ละอาทิตย์นะคะ หัวหน้ากลุ่มค่ะมีหน้าที่สรุปคะแนนส่ง up สมพลนะคะก่อน 9 โมง อย่างถ้าเราทำงานเนื้องานวันอาทิตย์ เราก็ต้องส่งก่อน 9 โมงวันจันทร์นะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะโดนตัดคะแนนนะคะ แล้วก็โดนเสียค่าปรับด้วยนะคะ รายละเอียดเรื่องเสียค่าปรับเรื่องคะแนนต่างๆ เดี๋ยวพี่ลงในไลน์ให้มันจะมีอยู่ในไลน์กลุ่มนะคะ การส่ง KPI นะคะ 16 ข้อนะคะทุก KPI ทุกๆ 16 ข้อที่ส่งเข้ามาในกลุ่มย่อยนะคะ ก็ต้องส่งให้อัพสมพลส่วนตัวนะคะ ย้ำว่าไลน์ส่วนตัวนะคะ เพราะไม่ต้องการให้ผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันนะเห็น KPI ของแต่ละทีมนั่นเองนะคะ ส่วนรูปภาพในการทำงานนะคะ การจัด House Meeting การออกไปลงภาคสนาม การ sharing ต่างๆนะคะ ก็คือถ่ายรูปของตัวเองนะณตอน sharing นะคะ แล้วถ้าสอนงานก็มีก็คือให้แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอที่กำลังสอนงานอยู่ส่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือส่งทั้งรายละเอียดการทำ KPI หรือว่าเนื้องานก็ให้ลงในกลุ่มใหญ่ DiamondClub ด้วยนะคะ แล้วก็ลงในกลุ่มย่อยที่จัดกัน 5 คนด้วยนะคะ หัวหน้าทีมก็มีหน้าที่เก็บรวบรวมข้อมูลส่ง แล้วก็รวบรวมคะแนนส่งอัพสมพลนะคะ แล้วก็คะแนนพิเศษนะคะ ก็ให้มีหลักฐาน อย่างถ้าปิด X เนี่ยได้คะแนนพิเศษ 30 คะแนนนะคะ ก็ให้ครับแคปหน้าจอที่ปิด X ส่งให้อัพดูเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะ ก็คือไลน์ส่วนตัวของอัพสมพลนะคะ แล้วคะแนนพิเศษนะคะ กรณีที่ ข้อแรกที่มันเป็น ต้องมากกว่า 10 คะแนนก็คือต้องได้คะแนน 10.5 คะแนนขึ้นไปถึงจะนับคะแนนพิเศษให้นะคะ ข้อนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของพี่น้องกัมพูชานะคะ พี่ใช้ Google แปลไม่แน่ใจว่าจะตรงไหมนะคะ ก็ให้ คนที่ พี่น้องกัมพูชาที่เข้าใจภาษาไทยนะ ก็ช่วยดูอีกทีนะคะ อาจจะเขียนเพิ่มไปก็ได้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นรายละเอียดการทำ KPI 16 ข้อนะคะ ก็ ให้เรามีวินัยในการทำ เราก็จะเรียนรู้และสำเร็จไปด้วยกันนะคะ ทุกๆคนนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราถ้าสงสัยถึงในการลงแข่งนะคะ ก็คือการลงแข่งอ่ะ อย่างพี่กับพี่ติ๋งอยู่คนละกลุ่ม แต่ว่าพวกเราทุกคนที่เรียนรู้นะคะ ก็สามารถปรึกษาได้นะคะ ปรึกษาได้ก็คือเรายังปรึกษางานกันได้ช่วยเหลือกันได้เหมือนเดิมนะคะ ก็สงสัยอะไรก็ ทักมาสอบถามได้นะคะ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนก็ ฝากแชร์ส่งลิงก์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ จะได้เรียนรู้ข้อมูลในการทำงานนะคะ เป็นเส้นทางสู่ไดมอนด์ของเรานะคะ ก็ เอาฝันเอาเป้าหมายเรามา เรามีฝันมีเป้าหมายแล้ว เราก็ต้องเรียนรู้และลงมือทำไปด้วยกันนะคะ แล้วทุกคนก็พี่เชื่อมั่นว่าทุกคนถ้าจับมือกันนะคะ ก็จะสำเร็จ ไปด้วยกันนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าไดมอนด์อยู่ที่เดิมนะคะ รุ่นพี่เราทำได้ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่เราจะทำไม่ได้ เพราะเราเรียนรู้และใช้ระบบ SLA 4 5 6 เหมือนกันนะคะ ก็คือ เรียนรู้ลงมือทำอย่างต่อเนื่องและมีวินัยทุกๆคนก็เป็นไดมอนด์ที่ Success More ได้นะคะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ